วางตัวให้ดูดีมีเสน่ห์ การมีเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงหน้าตาดีเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของบุคลิก ท่าทางวิธีพูด และการวางตัวที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ ในบทความนี้เราจะพูดถึงหลักการวางตัวให้ดูดี และมีเสน่ห์ที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มี ห้า ประเด็น มาเล่าเริ่มที่ หนึ่ง บุคลิกภาพที่ดีคือกุญแจสำคัญไม่ว่าจะเป็นท่าทางและภาษากายที่ส่งเสริมเสน่ห์การยืน การนั่งให้สง่างาม ไหล่ตรง หลังตรงศีรษะตั้งไม่ห่อไหล่หรือก้มหน้าเกินไปไม่ว่าจะเป็นการเดินให้มีพลังและความมั่นใจ นั่นคงไม่รีบร้อนหรือลังเลหรือสบตาอย่างพอดี ไม่จ้องจนเกินไปแต่ให้ความสนใจกับคู่สนทนาหรือรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ รอยยิ้มช่วยทำให้คุณดูเป็นมิตรและเข้าถึงง่ายในเรื่องของการแต่งกายที่ช่วยเสริมบุคลิก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวให้เหมาะสมกับโอกาสหรือเลือกสีเสื้อผ้าที่เข้ากับสีผิวและบุคลิกหรือเครื่องประดับช่วยเสริมลุคแต่อย่าเยอะเกินไปความสะอาดและการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เช่นผมเผ้าเล็บมือกลิ่นตัวก็เป็นเรื่องสำคัญสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือบุคลิกภาพที่ดีได้แก่ ความมั่นใจในตัวเองคนที่มั่นใจในตัวเองมองมักจะดูน่าเชื่อถือและสร้างความไว้วางใจให้ผู้อื่น หรือจะเป็นการสื่อสารที่ดีการฟังและพูดอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นราบรื่นทัศนคติเชิงบวก การมองโลกในแง่ดีช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง และผู้คนรอบข้างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแสดงความเมตตาและให้ความช่วยเหลือผู้อื่น สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวการควบคุมอารมณ์ การรักษาความสงบและควบคุมอารมณ์ ในสถานการณ์ต่างๆ ช่วยให้เรามีการตัดสินใจที่ดีบุคลิกภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงทัศนคติ และค่านิยมภายในตัวเราการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีสามารถทำได้ด้วยการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราสามารถแสดงออกได้อย่างมั่นใจ และเหมาะสมกับทุกสถานการณ์ต่อมาข้อ สอง วิธีพูดที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงและจังหวะการพูดควรพูดให้ชัดเจนไม่เร็วหรือช้าเกินไปน้ำเสียงมีพลังแต่ไม่แข็งกระด้างการใส่ความรู้สึกลงไปในคำพูดไม่พูดแบบราบเรียบเลือกคำพูดที่ทำให้คนชอบคุณใช้คำพูดเชิงบวกเช่นคุณทำได้ดีมาก แทน ก็น่าจะดีกว่านี้ หลีกเลี่ยงการนินทาหรือพูดลบเกี่ยวกับคนอื่นให้คำชมที่จริงใจเช่น วันนี้คุณดูสดใสจัง การฟังอย่างเข้าใจ Active Listening การตั้งใจฟังไม่ขัดจังหวะ พยักหน้าหรือมีปฏิกิริยาเล็กๆ เพื่อแสดงว่าคุณสนใจทวนคำพูดหรือสรุปสิ่งที่อีกฝ่ายพูด เพื่อให้เขารู้ว่าคุณใส่ใจ การมีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของการพึ่งพาแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่เป็นการสะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเอง การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นและการแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองที่เต็มไปด้วยความจริงใจการมีเสน่ห์เกิดจากการที่เรารู้จักดูแลตัวเองภายในและภายนอกและสามารถดึงดูดผู้คนด้วยความเป็นธรรมชาติหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในการมีเสน่ห์คือความมั่นใจการมั่นใจในตัวเองไม่เพียงแต่ทำให้เรามีเสน่ห์ในสายตาผู้อื่นแต่ยังสร้างความรู้สึกดีให้กับตัวเราเองด้วยคนที่มีความมั่นใจมักจะมีท่าทางที่เปิดเผยและเป็นธรรมชาติการแสดงออกอย่างไม่เกรงกลัวและรู้สึกดีในสิ่งที่ทำจะทำให้เราดึงดูดความสนใจจากคนอื่นโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไปนอกจากนี้การยิ้มและการสื่อสารที่อบอุ่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นรอยยิ้มที่จริงใจไม่เพียงแต่ทำให้บรรยากาศรอบข้างดูดีขึ้นแต่มันยังช่วยสร้างความรู้สึกของความสบายใจและเปิดใจให้กับคนรอบข้างการพูดคุยกับผู้อื่นด้วยความใส่ใจและความจริงใจเช่นการฟังด้วยความตั้งใจ และไม่ขัดจังหวะก็ทำให้เราดูมีเสน่ห์ในทางที่น่าสนใจการดูแลตัวเองก็มีบทบาทสำคัญในการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราเองการใส่ใจในสุขภาพร่างกายและจิตใจจะทำให้เราเป็นคนที่สดชื่นและมีพลังในชีวิตประจำวันเช่นการออกกำลังกายการกินอาหารที่มีประโยชน์รวมถึงการเลือกแต่งกายที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยเสริมให้เราดูดีทั้งภายในและภายนอกอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถเพิ่มเสน่ห์ได้คือการแสดงออกถึงความเคารพและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การให้ความสำคัญกับผู้อื่นและแสดงความสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูดหรือทำจะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ และการให้ความเคารพในความเป็นมนุษย์ของคนรอบข้างท้ายที่สุดแล้วการมีเสน่ห์ไม่ได้มาจากการพยายามทำตามแบบหรือกลเม็ดพิเศษแต่มาจากการเป็นตัวของตัวเองการมีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกจะช่วยดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาหาเราอย่างเป็นธรรมชาติเสน่ห์ที่แท้จริงคือการที่เรามีความสุขกับตัวเองและสามารถแสดงออกมาในทุกการกระทำและคำพูดของเราต่อมาข้อสามพลังของจิตใจและอารมณ์ที่ส่งผลต่อเสน่ห์ความมั่นใจในตัวเองการเชื่อมั่นในตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นไม่ต้องอวดเก่งหรือข่มคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดียอมรับข้อบกพร่องของตัวเองและพัฒนาให้ดีขึ้นควบคุมอารมณ์ให้เป็นไม่หัวร้อนง่ายไม่ใช้อารมณ์นำเหตุผลฝึกให้เป็นคนมีสติใจเย็นและพูดจาด้วยน้ำเสียงสบมองโลกในแง่ดีและมีอารมณ์ขันเล็กๆเพื่อให้บรรยากาศรอบตัวน่าอยู่พลังของจิตใจและอารมณ์ที่ส่งผลต่อเสน่ห์ไม่ได้เพียงแค่เป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกแต่ยังมาจากภายในตัวของเราโดยเฉพาะจากพลังของจิตใจและอารมณ์ที่เราแสดงออกมาในแต่ละวันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจและอารมณ์ของเราไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการกระทำและการแสดงออกแต่ยังสะท้อนถึงวิธีที่เรามองโลกและติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่นซึ่งทั้งหมดนี้สามารถสร้างหรือทำลายเสน่ห์ได้สุดท้ายความจริงใจและความเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงโดยไม่พยายามปรับเปลี่ยนเพื่อให้คนอื่นพอใจหรือแสร้งทำเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นจริงๆจะทำให้เสน่ห์ของเราเกิดจากความจริงใจ ที่ผู้อื่นสามารถสัมผัสได้ง่ายการไม่ซ่อนเร้นความรู้สึกและอารมณ์ทำให้เราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและมีความเป็นตัวเองที่น่าสนใจในที่สุดพลังของจิตใจและอารมณ์ที่ส่งผลต่อเสน่ห์นั้นไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำในภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่ยังสะท้อนถึงวิธีที่เราจัดการกับตัวเองและการแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงเสน่ห์ที่ยั่งยืนมาจากการมีความสุขภายในตัวเองการมองโลกในแง่ดีและการรักษาความสงบในทุกสถานการณ์เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเองและสามารถควบคุมอารมณ์ได้เราก็สามารถสร้างเสน่ห์ที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดคนอื่นๆแต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยาวนาน ข้อสี่การเข้าสังคมอย่างมีเสน่ห์การวางตัวเมื่ออยู่ในกลุ่มคนเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่โอ้อวดและเปิดโอกาสให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมในบทสนทนาอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของความสนใจเสมอเรื่องของทัศนคติที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ใจกว้าง และให้เกียรติผู้อื่นไม่ตัดสินหรือวิจารณ์คนอื่น เกินความจำเป็นเป็นคนที่ให้พลังบวกกับคนรอบข้างประเด็นสุดท้ายข้อห้าเสน่ห์เป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อหรือบังคับให้เกิดขึ้นได้มันมาจากภายในตัวเราและวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับโลกและผู้คนรอบข้างแม้ว่าบุคลิกภาพและการดูแลตัวเองจะเป็นส่วนสำคัญแต่ก็มีหลายสิ่งที่สามารถทำให้เสน่ห์ของเราเสื่อมถอยได้อย่างรวดเร็วหากไม่ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้การขาดความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของเสน่ห์คนที่ดูมั่นใจในตัวเองมักจะมีพลังดึงดูดคนรอบข้างเพราะความมั่นใจแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในความสามารถและคุณค่าของตัวเองแต่หากเราขาดความมั่นใจหรือรู้สึกไม่ดีในตัวเองก็จะทำให้เราดูไม่น่าสนใจ และไม่น่าเชื่อถือการพูดติดขัดหรือลังเลในความคิดและการกระทำของตัวเองสามารถลดเสน่ห์ลงได้อย่างมากการแสดงออกถึงความไม่สุภาพหรือหยาบคายการไม่ให้เกียรติหรือแสดงพฤติกรรมที่หยาบคายกับคนอื่นสามารถทำลายเสน่ห์ได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือโกรธในบางสถานการณ์การแสดงอารมณ์ออกมาในทางลบหรือการพูดจาหยาบคายกับคนรอบข้างสามารถทำให้คุณดูไม่น่าสนใจและไม่เคารพผู้อื่นซึ่งจะทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปการพยายามที่จะเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองหลายครั้งที่เราพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นชอบหรือพยายามทำตัวเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองเพียงเพื่อให้ได้รับความนิยมจากสังคมการแสดงออกถึงตัวตนที่ไม่แท้จริงจะทำให้เราดูไม่น่าเชื่อถือและไม่เป็นธรรมชาติคนมักจะรู้สึกได้ถึงความไม่จริงใจซึ่งจะทำให้เสน่ห์ของเราลดลงอย่างมากการเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นใจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดึงดูดคนอื่นให้เข้าหาการมองโลกในแง่ลบและการพูดจาลบคนที่มักจะมองโลกในแง่ลบหรือพูดจาในทางที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้เมื่ออยู่ใกล้การแสดงออกถึงทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มเสน่ห์ได้เพราะมันช่วยให้บรรยากาศรอบข้างสดชื่นและเต็มไปด้วยความสุข ดังนั้นการพูดในทางลบบ่อยๆ หรือการมองโลกในแง่ร้ายจะทำให้คุณดูไม่น่าสนใจ และห่างไกลจากความเสน่ห์การขาดการฟังและสนใจผู้อื่น การพูดจาอย่างเดียว โดยไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่น หรือไม่ฟังพวกเขาอย่างตั้งใจ อาจทำให้เราดูไม่น่าสนใจการให้ความสำคัญและการฟังผู้อื่นด้วยความจริงใจเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราเอง การไม่สนใจหรือมองข้ามความรู้สึกของผู้อื่น จะทำให้คุณดูไม่สนใจและขาดเสน่ห์การมุ่งเน้นแต่ตัวเอง และไม่ให้ความสำคัญกับผู้อื่น คนที่มักจะพูดถึงตัวเอง และสนใจแต่เรื่องของตัวเองตลอดเวลาโดยไม่ให้ความสนใจหรือให้คุณค่ากับผู้อื่นมักจะทำให้เสน่ห์ของตัวเองลดลงการมีเสน่ห์มาจากการให้ความสนใจและเอาใจใส่ผู้อื่น หากเรามัวแต่โฟกัสกับตัวเองจนเกินไปผู้อื่น จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและไม่น่าสนใจการไม่ดูแลตัวเอง การไม่ดูแลตัวเองทั้งในด้านร่างกายและจิตใจจะทำให้เราไม่รู้สึกดีและไม่มั่นใจในตัวเอง การออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงการกินอาหารที่มีประโยชน์และการพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นและมีพลัง ซึ่งทำให้เรามีเสน่ห์ทั้งภายในและภายนอก การไม่มีความเคารพและยอมรับในความแตกต่าง คนที่มีความคิดแคบและไม่ยอมรับในความแตกต่างของผู้อื่นมักจะดูไม่น่าสนใจและไม่น่าดึงดูด เพราะมันแสดงให้เห็นถึงการขาดความยืดหยุ่นและเปิดใจการยอมรับและเคารพในความแตกต่างของคนอื่น เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและความเปิดใจในการติดต่อ สัมพันธ์กับผู้อื่นเสน่ห์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในตัวเรา และมันสามารถเสื่อมถอยได้จากพฤติกรรม หรือทัศนคติที่ไม่ดีการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่สูญเสียเสน่ห์และสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีได้ในระยะยาวการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก และการแสดงออกถึงความจริงใจและความเป็นธรรมชาติ จะช่วยให้เสน่ห์ของเรายั่งยืน และดึงดูดผู้คนที่เหมาะสมเข้ามาหาเราสรุปให้ฟังว่าการวางตัวให้ดูดี และมีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของการแสร้งทำแต่เป็นเรื่องของตัวตนที่แท้จริง และการพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่คนอื่นอยู่ใกล้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบแต่แค่รู้จักปรับตัวและให้เกียรติผู้อื่นเสน่ห์ของคุณก็จะเปล่งประกายออกมาเอง ถ้าลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกใช้รับรองว่าคนรอบข้างจะรู้สึกดีเมื่ออยู่กับคุณมากขึ้นแน่นอน